สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมา เรียนออนไลน์แบบแบบออนไลน์ครั้งแรกนะคะ ก็คือเราเรียนต่อจากครั้งที่แล้วที่เราได้เรียนในห้องเรียน นะคะ ทบทวนนิดนึงนะคะ เรื่องของพลังงานความร้อน ก็คือประเภทการเปลี่ยนแปลงพลังงานในระบบนะคะ มันก็จะมีแบบทั้งคายแล้วก็แบบดูดพลังงาน ใช่ไหมพอจะจำได้ไหมว่าลักษณะแบบไหนคือการคายพลังงาน ลักษณะแบบไหนคือการดูดพลังงาน นะคะ การคายพลังงานนะคะนี่ค่ะ ก็หมายถึงระบบคายพลังงานให้สิ่งแวดล้อม จับแล้วจะรู้สึกร้อน ยกตัวอย่างเช่นแก้วน้ำเนี่ยที่มันมีน้ำอยู่ข้างในแล้วน้ำเป็นน้ำร้อน นะคะ แล้วน้ำร้อนอยู่ข้างในเนี่ยถ้าเราวางทิ้งไว้มันจะค่อยๆเย็นลง เพราะอะไร เพราะว่ามันค่อยๆคายความร้อนออกมา พอเราไปจับที่บริเวณแก้วหรือบริเวณอื่นๆ เราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยมันร้อนนะคะ ที่ไม่ใช่น้ำ หรือบริเวณใกล้ๆมันเราไปจับดูเราก็จะรู้สึกถึงไอร้อนที่มันที่มันค่อยๆกระจายตัวออกมานะคะ เพราะมันเป็นการคายพลังงาน ต่อมาก็คือแบบที่สองคือการดูดพลังงาน จะตรงกันข้ามกันกับแบบคาย นะคะ ก็คือระบบจะดูดพลังงานจากสิ่งแวดล้อมจับแล้วก็จะรู้สึกว่ามันเย็น นะคะ การดูดพลังงาน เช่นอยู่ในรูปนี้นะคะ ที่ครูเคยครูเคยขึ้นกระดานให้ดูในรูปนี้นะคะ ระบบก็คือข้างใน ข้างในนี้คือระบบ ส่วนข้างนอกคือสิ่งแวดล้อมบริเวณอื่นๆ ที่เราควบคุมมันไม่ได้ นะคะ การคายออกก็คือความร้อนในแก้วเนี่ยคายออกมานะคะ การดูดเข้าคือน้ำในแก้วเนี่ย มันดูดเอาความเย็นเข้าไปแทน มันจะทำการดูดออกดูดเข้าแล้วก็คายออกอย่างเงี้ยจนกว่าอุณหภูมิทั้งในระบบแล้วก็สิ่งแวดล้อมมันจะเท่ากัน ก็คือจนกว่าน้ำที่มันเป็นน้ำร้อนเนี่ยมันจะกลายเป็น น้ำที่มีอุณหภูมิปกติ นะคะ จะเข้าใจนะ ต่อมาเราจะมาเรียนเรื่องผล ผลของการผลของความร้อนที่มีต่อการเปลี่ยนแปลงของสาร นะคะ มันจะมีอยู่สามแบบก็คืออุณหภูมิเปลี่ยนนะคะ สถานะเปลี่ยน แล้วก็ขนาดเปลี่ยน นี่คือมันเหมือนเป็นผลของความร้อนนะคะ เวลาที่สารเปลี่ยนแปลงมันจะมีมันจะมีอะไรบ้าง เช่นแบบแรกนะคะ อุณหภูมิเปลี่ยน อุณหภูมิเปลี่ยนแต่สถานะยังคงที่ เราจะใช้สูตรนี้นะคะ สูตร Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T นะคะ เดี๋ยวเรามาอธิบายอีกทีนึงว่าไอ้ Q นี่คืออะไร เอ็ม ซี delta T นี่คืออะไรนะคะ อุณหภูมิเปลี่ยนนะคะ แต่สถานะยังคงที่ แบบที่สอง สถานะเปลี่ยนแต่อุณหภูมิคงที่นะคะ และแบบที่สาม ขนาดเปลี่ยน เดี๋ยวเราดูไปทีละอันนะคะ สองอันนี้จะมีสูตรสมการด้วย เพราะเราจะต้องหา Q Q ก็คือพลังงานความร้อนนะ Q ก็คือพลังงานความร้อนตัว ที่เราจะต้องหาว่ามันมีค่าเท่าไหร่นะคะ มีหน่วยเป็นจูลหรือแคลอรี่นะคะ Q ส่วน M นะคะ มีทั้งสองที่เลย M M จะมีทั้งสองที่เลย ตรงนี้ทั้งสองสมการ M ก็คือมวลของสารนะคะ มวลของสารมีหน่วยเป็นกรัมหรือกิโลกรัมนะคะ ต่อมา C C จะมีแค่ตรงอุณหภูมินะคะ ถ้านักเรียนสังเกต นักเรียนจะเห็นว่า C ตัวนี้นะคะ จะมีแค่อุณหภูมิ แต่ฝั่งนี้ไม่มีนะคะ เพราะ C คือความจุความร้อนจำเพาะ คำว่าจำเพาะแปลว่าเป็นเฉพาะของสารนั้นๆนะคะ เป็นสิ่งที่เป็นค่าคงตัว ค่าคงตัวคืออ่าเช่นน้ำแข็งเนี่ยเขาก็กำหนดมาเลยว่า คือนักวิทยาศาสตร์เขาก็จะหามาแล้วว่าความจุความร้อนของน้ำแข็งเนี่ยมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า แคลอรี่ต่อกรัมองศาเซลเซียสนะคะ หน่วยมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แต่นักเรียนไม่ต้องกังวล เพราะว่าสิ่งเหล่านี้นะคะ เป็นสิ่งที่ทางโจทย์เขาจะกำหนดมาให้เราอยู่แล้ว ว่าน้ำแข็งเนี่ยมีความจุความร้อนเท่าไหร่ น้ำมีความจุความร้อนเท่าไหร่ และไอ้น้ำมีความจุความร้อนอยู่เท่าไหร่นะคะ ต่อมาดูที่สูตร ดูสูตรนี้มีคำว่า delta T นะคะ มาดูตรงนี้ delta T ตรงนี้นะคะ delta T ก็คือผลต่างของอุณหภูมิ ตัว delta เนี่ยมันคือลักษณะของสมการทางคณิตศาสตร์ เป็นการหาผลต่างของสิ่งนั้นๆ ตัว T เป็นตัวย่อของอุณหภูมินะคะ เป็นสัญลักษณ์ของอุณหภูมิ ทีนี้ delta T ก็คือผลต่างของอุณหภูมิ โดยเราจะเอาอุณหภูมิที่มากลบด้วยอุณหภูมิที่น้อยเสมอนะคะ หน่วยของอุณหภูมิก็จะเป็นองศาเซลเซียสนะคะ เราจะใช้หน่วยนี้กัน นะต่อมา L มีตรงนี้มี L L ก็คือความร้อนแฝง ความร้อนแฝงที่เกิดขึ้นเวลาที่เวลาที่สารเนี่ยเปลี่ยนสถานะ เพราะอะไร เพราะ L อยู่ในหมวดของสถานะเปลี่ยน สถานะเปลี่ยน เพราะฉะนั้น L คือความร้อนแฝงที่ทำให้สถานะมันเปลี่ยน เช่น L ความร้อนแฝงของการหลอมของน้ำก็คือจากน้ำแข็งกลายมาเป็นน้ำเนี่ยใช้ความร้อนแฝงไปทั้งหมด แปดสิบ แคลอรี่ต่อกรัมนะคะ ส่วนความร้อนแฝงที่ทำให้ไอน้ำเนี่ยเอ้ยทำให้น้ำเนี่ยกลายเป็นไอ ก็คือ ห้าร้อยสี่สิบ แคลอรี่ต่อกรัมนะคะ เดี๋ยวถ้าเราลองทำโจทย์เราอาจจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะ ทีนี้มาดูในส่วนของขนาดเปลี่ยนนะคะ ขนาดเปลี่ยนก็จะมีสองแบบคือขยายตัวแล้วก็หดตัวนะ ส่วนของการขยายตัวก็เมื่อเมื่อสารเนี่ยได้รับความร้อนนะคะ สารมันก็จะขยายตัวมากขึ้น เพราะอนุภาคของสารจะอยู่ห่างกันมากขึ้นนะคะ นึกนึกภาพออกใช่ไหมคะ สารเมื่อได้รับความร้อนจะทำให้เกิดการขยายตัว เพราะอนุภาคจะอยู่ห่างกันมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่นน้ำ น้ำเปล่าๆ เป็นของเหลวนะคะ อนุภาคอยู่ด้วยกันแบบหลวมๆ เมื่อน้ำได้รับความร้อนนะคะ เอาไปต้ม เปลี่ยนจากของเหลวกลายเป็นไอ ไอน้ำก็คือแก๊สนะคะ ซึ่งอนุภาคนั้นไม่ได้อยู่กันหลวมๆแล้ว ก็คืออนุภาคจะเป็นการกระจายตัว เพราะฉะนั้นเมื่อได้รับความร้อนจะขยายตัวนะคะ เมื่อได้รับความร้อนจะขยายตัว ต่อมาการหดตัว หดตัวเมื่อสูญเสียความร้อน ยกตัวอย่าง เช่น เทอร์โมมิเตอร์นะคะ อยู่ในนี้เขายกตัวอย่างเทอร์โมมิเตอร์ไปนะคะ ว่าเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยมีประหลอดอยู่ข้างในนะคะ เมื่อมันมีความร้อนสูง ประหลอดขีดประหลอดเนี่ยก็จะพุ่งขึ้นมา พุ่งขึ้นมาข้างบน เพราะเกิดการขยายตัวของประหลอด แต่ถ้ามีอุณหภูมิต่ำนะคะ ก็คือสูญเสียความร้อนนั่นเองนะคะ ประหลอดที่อยู่ในเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยก็จะหดลง ทำให้ขีดประหลอดต่ำลงนะคะ เขาใช้ความการหดตัวขยายตัวเนี่ยมาสร้างเทอร์โมมิเตอร์เพื่อวัดอุณหภูมิว่าอุณหภูมิตอนนี้มันมันร้อนขึ้น อุณหภูมิตอนนี้มันเย็นลงนะคะ ต่อนะคะ ต่อมาจะเป็นการคำนวณแล้วนะคะ ว่าการหาพลังงานความร้อนเนี่ย เราจะหาได้ยังไงบ้างนะ จากในรูปนี้นะคะ จะสังเกตว่า S นี่เป็น S อันนี้เป็น S ตัวนี้เป็น L เป็น L และเป็น G เป็น G นะคะ S ย่อมาจากอะไร หมายถึงอะไร S ก็คือ solid ที่แปลว่าของแข็งนะคะ เป็นของแข็ง ส่วน L คือ liquid ที่แปลว่าของเหลว และ G คือแก๊ส G แปลว่าแก๊สนะคะ ทีนี้แล้วทำไมมันถึงมีสองอันอะทำไมถึงแต่ละอันมีสองอัน เพราะว่าแต่ละอย่างเนี่ย ถึงมันจะมีสถานะเดียวกัน แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีอุณหภูมิเท่ากันนะคะ มาดูน้ำแข็งปกติ น้ำแข็งที่แบบปกติเลยที่เป็นน้ำแข็งมานานแล้วเนี่ย อุณหภูมิของเขานะคะ จะต่ำกว่า ศูนย์ องศาเซลเซียส จะน้อยกว่า ศูนย์ องศาเซลเซียสนะคะ แล้วก็น้ำแข็งที่แบบกำลังเป็นน้ำแข็งเลยอ่ะ เพิ่งจะเป็นน้ำแข็งจาก จากน้ำเนี่ย ก็ ศูนย์ องศาเซลเซียสนะคะ พอมันเป็นน้ำแข็งไปนานๆ มันจะต้องอุณหภูมิต่ำลงต่ำลงนะ ต่อมามาดูน้ำ น้ำศูนย์องศาเซลเซียสมีไหม มี เป็นน้ำที่เกือบจะแข็งแล้ว แล้วก็เกือบจะเป็นน้ำแล้วนะ ถ้าจะเป็นน้ำบางทีอุณหภูมิเท่านี้เป็นน้ำได้ อุณหภูมิศูนย์องศาเนี่ย บางทีเป็นน้ำ บางทีเป็นน้ำแข็ง แต่มันกำลังจะเป็นน้ำแข็ง แล้วมันก็กำลังจะเป็นน้ำ ตัวนี้กำลังจะไปเป็น ตัวนี้กำลังจะไปเป็นน้ำ ส่วนฝั่งนี้กำลังจะไปเป็นน้ำแข็งนะคะ ก็คือกึ่งๆ ทีเนี้ยถ้ามันสูงกว่าหนึ่ง ศูนย์กว่าที่ถ้ามันสูงกว่าหนึ่งองศานะคะ มันก็จะกลายเป็นของเหลวละ และทีนี้นะคะ มันก็จะมีในส่วนของน้ำหนึ่งร้อยองศา น้ำหนึ่งร้อยองศาคือน้ำที่เริ่มที่เดือดแล้วอะ ที่มันกำลังจะกลายเป็นไอนะคะ มันเกิดการเปลี่ยนสถานะ เกิดการเปลี่ยนสถานะ จะสังเกตว่าเนี่ยมันมีสูตรอยู่ทุกที่เลยนะคะ มีสูตรให้ดูอยู่ทุกที่เลยนะ น้ำเปลี่ยนสถานะมาเป็นแก๊สตอนหนึ่ง หนึ่งร้อยองศา และแก๊สหนึ่งร้อยองศาเนี่ย ก็ค่อยๆเป็นแก๊สไปเรื่อยๆ แล้วอุณหภูมิมันก็อาจจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นมากกว่าหนึ่งร้อยองศาก็คือแก๊ส มาดูในแต่ละส่วนกันนะคะ น้ำแข็ง ที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าศูนย์องศา มาถึงอุณหภูมิศูนย์องศา เราจะใช้สูตรตัวนี้นะคะ สูตรตัวนี้ คิว หนึ่ง เท่ากับ เอ็ม ซี delta T เพราะว่าอะไรย้อนกลับมา เพราะอุณหภูมิเปลี่ยนแต่สถานะยังไม่ได้เปลี่ยน สถานะยังเป็นน้ำแข็งเหมือนเดิมนะคะ แต่อุณหภูมิของสารเปลี่ยนจากต่ำกว่าศูนย์กลายมาเป็นศูนย์นะคะ ดูตัวที่สอง คิว สอง นะคะ คิว สอง ตรงนี้ เราใช้เท่ากับ เอ็ม แอล เพราะว่าสถานะเปลี่ยนแต่อุณหภูมิเปลี่ยนไหมคะ อุณหภูมิไม่เปลี่ยน สังเกต สถานะของสารเปลี่ยนแต่อุณหภูมิคงที่ อุณหภูมิยังเหมือนเดิม เพียงแต่สถานะเขาเปลี่ยนไปนะคะ จึงใช้สูตรนี้ คิว สอง เท่ากับ เอ็ม แอล ต่อมาสารสถานะเดียวกันเป็นของเหลวเหมือนกันนะคะ แค่อุณหภูมิเปลี่ยนจากศูนย์มาเป็นหนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นก็ใช้สูตร Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T นะคะ ตรงนี้อุณหภูมิเท่าเดิม แต่สถานะเปลี่ยนใช้สูตร Q เท่ากับ เอ็ม แอล และเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ก็คืออุณหภูมิไม่เท่ากันแต่สถานะเปลี่ยน Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T นะคะ ส่วนใหญ่เขาจะถามว่าพลังงานรวมเนี่ยที่เกิดขึ้นคืออะไร ก็เราก็ต้องหาแต่ละอันแต่ละอัน แล้วเราก็ต้องเอามาบวกกันเหมือนสูตรนี้นะคะ นี่ Q รวมเท่ากับ คิว หนึ่ง บวก คิว สอง บวก คิว สาม บวก คิว สี่ บวก คิว ห้า นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาหาทีละ Q หา คิว หนึ่ง คิว สอง คิว สาม คิว สี่ คิว ห้า ว่ามันมีค่าเท่าไหร่นะคะ ยกตัวอย่างการคำนวณเรื่องพลังงานความร้อนนี้นะคะ ยกตัวอย่าง ข้อนี้ต้องการให้น้ำแข็งมวล ยี่สิบ กรัมนะ เราพยายามแบบมาร์กไว้ก่อนว่าโจทย์ให้อะไรฉันมาบ้าง ให้อะไรมาบ้างนะนะคะ ต้องการให้น้ำแข็งมวล ยี่สิบ กรัม ที่อุณหภูมิ ศูนย์ องศาเซลเซียสนะคะ กลายเป็นไอน้ำ จากน้ำแข็งกลายเป็นไอ กลายเป็นไอน้ำที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส จะต้องใช้พลังงานกี่กิโลจูลนะคะ เขาก็จะมีฝั่งนี้ ฝั่งนี้เขาก็จะกำหนดให้ว่ามีอะไรบ้าง กำหนดอะไรมาให้บ้าง นะ ทีนี้เราต้องวาดแผนภาพก่อน ไม่งั้นเราจะเราจะงง เราต้องวาดแผนภาพก่อน เริ่มจากอันดับแรกคือน้ำแข็ง นะคะ น้ำแข็ง ที่ศูนย์องศา เนี่ยเขาบอกน้ำแข็งที่อุณหภูมิศูนย์องศา ใส่ลงไปน้ำแข็ง วงเล็บ S ก็คือ solid ก็คือของแข็ง นะ ให้กลายไปเป็นไอน้ำ มันจะเป็นน้ำแข็งไปเป็นไอน้ำเลย จริงๆแล้วอ่ะมันก็ได้ มันก็คือการระเหิด แต่ว่า เราอ่ะ นึกภาพความเป็นจริง น้ำแข็งมันไม่มีทางที่จะระเหิด มันไม่ใช่ลูกเหม็นใช่ไหม มันก็ต้องเกิดการละลายก่อน กลายเป็นน้ำก่อน นะคะ แล้วน้ำก็เป็นน้ำศูนย์องศา เราก็ได้ Q แรกมาละ ก็ได้ตัว Q แรก นะคะ ต่อมา น้ำจะให้กลายเป็นไอ ก็ต้อง ให้มีอุณหภูมิที่หนึ่งร้อยองศา มันก็ต้องข้ามมาเป็นน้ำหนึ่งร้อยองศาก่อน ก็จะได้ คิว สอง มานะคะ ทีนี้ เขาไม่ได้อยากได้ไอน้ำที่หนึ่งร้อยองศา เขายังอยากได้ไอน้ำที่ หนึ่งร้อยห้าสิบองศา นะคะ แล้วก็ได้ไอน้ำที่หนึ่งร้อยองศา แล้วเราก็ทำให้มันกลายเป็นไอน้ำ หนึ่งร้อยห้าสิบองศา นะคะ ก็จะมี คิว สาม และ คิว สี่ นะ พลังงานรวมที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย ที่เขาถามก็คือพลังงานจะต้องใช้กี่กิโลจูลเนี่ย ก็เกิดจาก Q รวมก็คือ คิว หนึ่ง ตัวนี้ บวก คิว สอง บวก คิว สาม แล้วก็เอา คิว สี่ มาบวก นะคะ ประมาณนี้ นะ เสร็จแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าตัวไหนจะใช้สูตรไหน จะใช้สูตรไหน คิว หนึ่ง เนี่ยจะใช้สูตรไหน คิว หนึ่ง คือการเปลี่ยนสถานะใช่ไหมคะ ถ้าเปลี่ยนสถานะเอาเลยใช้ เอ็ม แอล ถ้าเปลี่ยนสถานะใช้ เอ็ม แอล คิว สอง สถานะเปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยนนะคะ แต่อุณหภูมิเปลี่ยน ใช้สูตรแรก เอ็ม ซี delta T นะคะ ครูว่าปากกาครูเข้มไป เดี๋ยวแป๊บนึง แบบนี้ดีกว่า เอ็ม ซี delta T นะคะ แล้วก็ คิว สาม สถานะเปลี่ยน ไหมคะ เปลี่ยนนะคะ จากของเหลวมาเป็นแก๊ส เพราะฉะนั้นเราจะใช้ เอ็ม แอล และ คิว สี่ คือตัวสุดท้าย สถานะไม่เปลี่ยนแต่อุณหภูมิเปลี่ยน สถานะเป็นแก๊สเหมือนกัน แต่เปลี่ยนอุณหภูมินะคะ เอ็ม ซี delta T ฝั่งนี้นะคะนักเรียนฝั่งนี้เราดูเขาให้เขาให้อะไรเรามาบ้างเขาให้ทั้งความจุความร้อนน้ำแข็งนะคะ ความจุความร้อนจำเพาะของน้ำของไอน้ำแล้วก็เขาเรียกว่า การเหลวการความร้อนแฝงนะคะ ความร้อนแฝงของการหลอมเหลวของน้ำ ความร้อนแฝงของการกลายเป็นไอนะคะ แต่ละอย่างเราจะต้องนำมาใช้ในสูตรพวกนี้ ดูตัวแรกนะคะ เอ็ม แอล เอ็ม แอล หลอม เพราะอะไร เพราะมันเกิดจากของแข็งกลายเป็นของเหลว เกิดการหลอมละลาย เพราะฉะนั้นใช้ L ตัวไหนคะ ใช้ L การหลอมของน้ำตัวนี้นะคะ ใช้ L การหลอมของน้ำตรงนี้ ส่วน ยี่สิบ มาจากไหน ยี่สิบ ก็มาจากมวล ยี่สิบ กรัม ที่อยู่ในโจทย์ นี่มวล ยี่สิบ กรัมตรงนี้นะคะ คูณด้วย แปดสิบ คูณด้วย แปดสิบ ตรงนี้ เอ็ม แอล ก็จะได้ Q แรกแล้ว คิว หนึ่ง นะคะ ต่อมา คิว สอง คือ เอ็ม ซี delta T เราจะใช้ C ของอะไร เราจะใช้ C ของอะไร C ของน้ำ เพราะมันคือการเปลี่ยนอุณหภูมิของน้ำนะคะ ใช้ C ของน้ำ ตัวนี้ เอ็ม ซี delta T C ของน้ำคือ หนึ่ง แคลอรี่ต่อกรัมองศาเซลเซียสนะคะ ก็ก็ใส่ หนึ่ง ลงไปตรงนี้ และ delta T ก็คืออุณหภูมิ อุณหภูมิจาก ศูนย์ มาถึง หนึ่งร้อย อุณหภูมิมากต้องลบอุณหภูมิน้อยเสมอนะคะ ก็จะเป็น หนึ่งร้อย ลบ ศูนย์ นะ ส่วน M ก็คือตัวเดิมที่โจทย์กำหนดให้คือ ยี่สิบ นะคะ ต่อมา คิว สาม นะ คิว สาม ตรงนี้ นี่ เอ็ม แอล เอ็ม แอล หา คิว สาม เพราะอะไรถึงใช้ เอ็ม แอล เพราะว่าสถานะเปลี่ยนแต่อุณหภูมิเท่าเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้สถานะของการกลายเป็นไอนะ กลายเป็นไอน้ำ หนึ่งร้อยห้าสิบ แคลอรี่ต่อกรัมนะคะ ตรงนี้เท่ากัน ส่วน ยี่สิบ ก็มาจากตัวนี้เหมือนเดิม มวล ยี่สิบ กรัม มาจาก มาจาก มาจากไอโจทย์เหมือนเดิมนะคะ คิว สี่ คิว สี่ คือตรงนี้ นะคะ คิว สี่ คือตรงนี้ คิว สี่ ก็จะเกิดจากแก๊สหนึ่งร้อยองศามาหาแก๊สหนึ่งร้อยห้าสิบองศานะคะ สถานะไม่เปลี่ยนแต่อุณหภูมิเปลี่ยนก็ใช้สูตร เอ็ม ซี delta T นะคะ ทีนี้ M เราก็เอามาเหมือนเดิม M ก็คือมวล ยี่สิบ กรัม C ของไอน้ำ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอันนี้เป็นแก๊ส อันนี้ก็เป็นแก๊สนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ C ของไอน้ำ คือ ศูนย์จุดสี่แปด ตรงนี้นะคะ ส่วน delta T ก็คืออุณหภูมิที่เปลี่ยนไป อุณหภูมิที่เปลี่ยนไปคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอามาลบ หนึ่งร้อย นะคะ ตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็คำนวณหาออกมา ยี่สิบคูณแปดสิบ ได้ หนึ่งพันหก นะคะ ยี่สิบคูณหนึ่งร้อย ก็ได้ สองพัน นะคะ ยี่สิบคูณห้าร้อย สี่สิบ หนึ่งหมื่นแปดร้อย แล้วก็ข้อสุดท้ายได้ สี่ร้อยแปดสิบ เอามาบวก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 กันทั้งหมดได้ค่า คือ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบ แคลอรี่นะคะ ถามว่าตอบเลยได้ไหม อ่ะ ได้คำตอบแล้วแหละ ได้คำตอบแล้วว่ามันคือ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย แคลอรี่ แต่โจทย์เนี่ยเรื่องมาก มากเขาไม่ได้ถามหาแคลอรี่ค่ะ เขาถามหากี่กิโลจูลนะคะ ย้อนกลับไปว่าครูเคย ครูเคย อ่า สอนไปแล้วว่า หนึ่ง แคลอรี่มีค่าเท่ากับกี่จูล หนึ่ง แคลอรี่เท่ากับ สี่จุดสอง จูล นะคะ จำไว้เสมอนะ เวลาเราเปลี่ยนค่าหน่วย เราจะได้เปลี่ยนได้นะคะ เปลี่ยนหน่วยแคลให้เป็นจูล ก็เอา หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบ ตัวนี้นะคะ มาคูณด้วย สี่จุดสอง ตรงนี้ เราก็จะได้ค่า หกหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก จูลนะคะ ไม่พอโจทย์มันยังถามเราอีกว่าเป็นกี่กิโลจูลนี่ตรงนี้นะคะ กี่กิโลจูล เราก็ต้องมาเปลี่ยนให้มันเป็นกิโล มาเปลี่ยนให้มันเป็นกิโลไปอีกนะคะ ทำให้เป็นกิโลก็คือการย้ายจุด อ่ะ การย้ายจุดนะคะ สมมุติเราได้ หก สอง สี่เก้าหก จูล กิโลก็คือสิบยกกำลังสามเพราะฉะนั้นเราก็ต้องย้ายจุดทศนิยม ปกติมันจะมีจุดทศนิยมอยู่ตรงนี้แล้วก็จุดศูนย์ใช่ไหม แล้วก็ต้องย้ายจุดมาทางซ้ายมือนะคะ ย้ายมาทั้งหมดยกกำลังสามก็ย้ายมาทั้งหมดสามครั้งนะคะ ย้ายมาครั้งแรกหนึ่ง สอง สาม อันนี้ก็คือครั้งสุดท้ายที่ได้ มันก็จะต้องเป็น หก สองจุดสี่เก้าหก กิโลจูลนะคะ อันนี้เขาตอบ หกสิบสองจุดห้า กิโลจูล เพราะว่ามีการปัดเพิ่มขึ้นนะคะ มีการปัดตรงนี้นะ โอเค เดี๋ยวยังไงนะคะ นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดดูนะคะสำหรับในเนื้อหานี้ก็ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะคะ ก็หวังว่านักเรียนทุกคนจะพยายามทำความเข้าใจ ลองทดลองทำแบบทดสอบบ่อยๆนะคะ สามารถคอมเมนต์ถามได้นะคะ สามารถคอมเมนต์ถามได้ตลอดเลยนะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็จบของเรื่องการคำนวณหาพลังงานความร้อนเท่านี้นะคะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัด เดี๋ยวอีกสักพักครูจะลงแบบฝึกหัดให้ทำนะคะ ขอบคุณนักเรียนมากทุกคนมาก